เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเกริก ได้จัดการประชุมเสวนาทางวิชาการในหัวข้อ การพัฒนาภาวะผู้นำสู่สากล ณ ศูนย์ประชุมวิชาการนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งงานเสวนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์กระแส ชนะวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก กล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาภาวะผู้นำในระดับสากล โดยมีการอภิปรายจากผู้ทรงคุณวุฒิ ได้แก่ ศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ ตั้งกิตติภาภรณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนศึกษา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฐาปนา บุญหล้า อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รองศาสตราจารย์ และดอกเตอร์อนันต์ บุญสนอง ผู้ทรงคุณวุฒิ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เก้าสิบสอง ปีของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์กระแส ชนะวงศ์ โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติร่วมอวยพร และแสดงความเคารพต่อท่านอธิการบดี ที่เป็นผู้นำด้านการศึกษาและพัฒนาภาวะผู้นำของไทยมาตลอดหลายทศวรรษ โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและชื่นชมในคุณูปการของท่านที่มีต่อวงการศึกษาและการพัฒนาผู้นำในระดับสากล ปิดท้ายด้วยพิธีมอบโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติ นักการเมืองดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปีแก่ ท่านชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ และอดีตนายกรัฐมนตรี
ต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัยที่ให้เกียรตินะครับ เพราะว่าก็ถือเป็นเกียรติสูงที่ให้โล่ถือเป็นนักการเมือง ดีเด่น แต่ว่าอย่างไรก็ตามขอเรียนว่าที่จริงแล้วในหมู่นักการเมืองมากมายที่เป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนก็มีอยู่เยอะ แต่ผมนี่อาจจะอยู่ยาว ผมอยู่มานานกว่าทุกคนก็เลยได้มีโอกาสทำงานที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆนโยบายออกไปก็มีผลออกมาและยังมีผลอยู่จนทุกวันนี้ ถึงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนได้เห็นใน ในงานที่ทำมาแล้วก็ส่วนเรื่องที่เขาให้มาอันหนึ่งจากความที่เป็นนักการเมืองที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้นก็เรียนด้วยความเคารพว่ามีนักการเมืองไม่น้อยที่ ยืนหยัด จุดยืนมีความซื่อตรงอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ปรากฏเพราะไม่ได้เป็นผู้บริหารเป็นต้นนะครับครับ
การที่จะหาตัวอย่างที่ดี มาเป็นบทเรียนเนี่ยสำคัญมาก คุณชวนเป็นคนไทย ที่ทำตัวเองให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงโดยสม่ำเสมอ จะเป็นอะไรก็ตามถ้าปฏิบัติหน้าที่ดีเราก็จะเอามายกย่อง เราเคยยกย่องชื่นชมท่านวันนอร์ วันนอประธานรัฐสภา เราก็เคยยกย่อง แต่คงไม่ได้คิดว่าเราจะยกย่องผู้ที่เป็นนักการเมืองเท่านั้น แต่เราอยากย่องย่องคนดีที่เป็นตัวอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ข้าราชการ หรือแม้แต่นักพัฒนาชนบทอะไรต่างๆนี่นะ ผมอยากจะบอกว่าผมเน้นเรื่องการศึกษาของเราที่นี่ว่าต้องหนึ่ง ต้องทำให้นักศึกษาเป็นคนเก่ง สองต้องให้เป็นคนดี สามต้องให้เป็นคนมีภาวะผู้นำ แต่ภาวะผู้นำจริงๆแล้วเนี่ยสอนตรงๆสอนไม่ได้ เพราะว่าภาวะผู้นำมันสอนกันไม่ได้ แต่ต้องการตัวอย่างที่ดี แล้วก็ให้ประพฤติปฏิบัติจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีความหมายเช่นนั้นครับ